힘든 것 같은데?
배고파 나
배고파? 빨리 가, 밥 먹어, 빨리 밥 먹어.
손님 같이 나.
나 먹었어 벌써.
아, 또 먹어. เพื่อนเกาหลีกินข้าว 또 먹어요.
เอากล่องไปด้วย ขุมทรัพย์ มีแต่เงินทั้งนั้นพี่ๆเพื่อน เงินทั้งนั้นเลย นะครับเรา ในสวนเรานะครับ ในช่วงนี้ไม้ดอกขายดีมากเลยนะครับผมรับมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวไม่ว่าจะเป็นช่วง ฤดูร้อนนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับไม้ดอกไม้ประดับก็คือค่อนข้างที่จะ ให้ แบบขายดีนะครับให้การตอบรับนะครับซื้อมาเท่าไหร่ก็ขายหมดเลย การตอบรับดีมากเลย ไปพรุ่งนี้พับมกโย
많이 먹어요.
เย้ นี่ก็แม่ค้าขายของ ขุมทรัพย์นะครับพี่ๆเพื่อนนะครับ ไม้เนี่ยมันเป็นเงินเป็นทอง ยิ่งกว่า ชนิดอื่นอย่างอื่นนะพี่เพื่อนนะครับธุรกิจอะไรก็ไม่สู้ไม้นะครับในยุคนี้นะครับคนก็ ในยุคนี้นะครับคนก็ให้ความสนใจพวกไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับไม้ฟอกอากาศทั่วไปนะครับ มนุษย์เราอยู่ได้นะครับด้วยธรรมชาติพี่เพื่อนถ้าไม่มีพวกไม้ดอกไม้ประดับไม่มีต้นไม้นะครับ โลกเราก็ไม่น่าอยู่ นะครับทุกวันนี้ในโลกนี้นะครับในยุคนี้คนก็เลยให้ความสนใจ นะครับเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ เป็นอย่างมากอย่างล้นหลาม ทั่วประเทศนะครับให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปยิ่งไม้ราคา สูงนะครับ ลูกค้านะครับวันธรรมดาก็คึกคักเหมือนเดิมใช่ไหมน้องโฮเมน
เนี่ย
เนี่ยอะไรเขา น้องโฮเมนเขาเรียกว่าอะไรนะขุมทรัพย์ใช่ไหมอย่างเงี้ย
โอ้ย
ฮะ ขุมทรัพย์ไหม
ว่าถ้าขุมทรัพย์เหรอนี่ คือแบบมรดกเลยเหรอนี่
ใช่ เงินนะครับอยู่ใน สวนนี้ไม่ใช่ว่าจำนวนน้อยๆนะพี่ๆเพื่อนนะครับมหาศาลเนี่ยนะครับซื้อมา
ตีราคาบ่ได้นี่
เท่าไหร่นะครับถึงขายไม่ได้นะครับผมก็เก็บไว้มันก็ไม่เน่าไม่เสียนะครับผมยิ่งจะเพิ่มพูนกำไรขึ้น เรื่อยๆนะครับผมหนุ่มเกษตรนะครับก็มีแรงบันดาลใจมาจาก เฒ่าแก่หนุ่มเกษตรนะครับที่หนุ่มเกษตรได้ทำได้ที่ได้ดูแลอยู่นะครับก็ เห็นแล้วรู้สึกว่า การทำไม้นะพี่ๆเพื่อนไม่ว่าจะเป็นความสุขทางใจ ไม่ว่าจะเป็นความชอบของเราแล้วนะครับ ยังให้ผลตอบแทนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก เงินตรานะครับ ผมก็ ช่วยให้เรานะครับ มีครอบครัวนะครับ มีฐานะครอบครัวที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ผม สร้างเป็น อาชีพ นะครับ อาชีพหลักเลยแหละ เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยน้องน้องคอมเมนต์
30 บาท
เนี่ยอย่างนี้ก็ชิ้นละ30 บาทนะเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่โจก
จอกแหนเนาะ
ผักตบซะว่า
ผักตบชวาผักอะไรนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกหรอก ชิ้นละ30 บาท ขายได้ทั้งปี
เนี่ย30 บาท
นะครับ ช่วงหน้าร้อนนะยิ่ง จำหน่ายดีนะครับ ช่วงหน้าหนาวฤดูหนาวก็ค่อนข้างที่จะมีน้อย
แม่นครับ
ไม่มีขายแต่จะเข้าฤดูร้อนเนี่ยจะได้นำมาขาย เนี่ย ไม่พอขายนะพี่เพื่อนนะครับแป๊บเดียวก็หมด
เนี่ยมาอีกสองลังพุ่น
เอ้ยมาเพิ่มอีก2 ลัง เนี่ย นะครับ อัปเดตให้พี่เพื่อนดูเลยนะครับ ผม เนี่ยเห็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า มหาเศรษฐีนะ
โอ้ย
แล้ว
อันดับต้นๆหมดแล้วนี่
สร้างสาขาอีกสาขาหนึ่งที่คังวันโดนะครับ ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ซื้อพื้นที่ในละแวกนี้ก็คือเพิ่มนะครับ เพิ่มพื้นที่อีกเพื่อที่จะสร้าง เฮานะครับ โรงเรือนเพื่อที่จะกักเก็บไม้ราคาสูงแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปนะครับ ไว้ตัดทำจำนวน ซึ่งว่าพื้นที่เรามีน้อยพี่เพื่อนนะครับเถ้าแก่เขาก็ซื้อเพิ่ม ใครซื้อที่ได้อยู่ในเกาหลีก็คือไม่ธรรมดาใช่ไหม
แม่นครับ
มหาเศรษฐีเลยใช่ไหม
ที่นี่ แพงที่สุดเลย ในเกาหลีที่
ที่นะครับ ราคาสูงที่สุดเลยนะครับส่วนมาก
แม่น
ชาวเกาหลีเขาจะไปขึ้นอยู่บนคอนโดใช่ไหม
คอนโด ผู้ใดมีที่นี่ทำเป็นมหาเศรษฐีเนี่ย
ใครมีที่นะครับ ก็เท่ากับว่าเป็นมหาเศรษฐี
เออผู้สาวไหมพูดใช่
นะครับ นะ น้องโฮเมนสาวๆโอ้สาวๆเนาะ สาวๆเกาหลีนะครับ ผมพอได้เป็นอาหารตาน้องโฮเมนเนาะ
ใหญ่มักข่อยไว้ใหญ่ ข่อยมักเจ้านะ
<laughs> นะครับ เห็นอะไรมันก็คลายเครียดนะพี่เพื่อนเห็นดอกไม้เห็นอะไร แล้วก็เห็นลูกค้ามาแบบนี้แล้วก็ ปลื้มใจนะครับ ผมเนี่ย อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับ ผมคร่าวๆให้ดูบรรยากาศภายในสวนเรา นะครับ มาดู เรียกว่าขุมทรัพย์ใช่ไหมขุมทรัพย์ นะครับ มหาเศรษฐี นะครับ ในเกาหลีใต้นะครับ ผมก็จะประมาณนี้
หนาคือกันหมดเลยภาษาคนนี้
ขนาดเวลาตอนนี้ก็10
ผู้งาม
โมงเที่ยงนี่ประมาณนี้นะครับ ลูกค้ากำลังเยอะ แล้วก็ บ่าย 2 3 โมงเนาะ นะครับ ลูกค้ากำลังเยอะเลยไป
บ่ายสองบ่ายสองเริ่มมาแล้ว
แล้วถึงเวลาหนุ่มเสียไป รับประทานอาหารแล้วนะครับ ผม
โอ้ยแล้ว
แคคตัสนะครับแคคตัสทายุกิแคคตัสนะครับ ก็ขายดีไหมไอ ไม้น้ำเรา
นี่
ไป
ญี่ปุ่น
นู่นไม้น้ำเราเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยดูนะครับ ไม้ราคาหลักร้อย นะครับ หลัก30 บาทขึ้นไปพี่เพื่อน เนี่ยขายดีมากไม้ดอกไม้ไม้ประดับเนี่ย รับมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ เพราะว่าหนึ่งละร้านเราค่อนข้างที่จะใหญ่โตแล้วก็ชื่อเสียงเนาะชื่อเสียง ก็ลูกค้ามาซื้อที่นี่ก็มีส่วนลด 30%นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ